ฝนแห้งเนาะ กานั่นนะวะ เฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้ สิมาต่อหรือพ่อซัมนี่ สู่ต่อเซย <laughs> ว้าวบุงได้ฝนมาแล้วว่าแต่ฝนบ่ตก พ่ออยู่นะทักทายกันยาม ตอนบายบายพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยทักทายสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคน ว่าจะเป็นทางภายในหรือว่าต่างประเทศการยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางซองสาวแก่บ้านเฮาคือเก่าทุกคนเลย บริกา สีลงมัดเข่าลงปีนเข่าวันนี้มื้อเช้านี่โอ้ ว่าสิบุเกี่ยวอดบ่ได้ ก็เลยเกี่ยวให้นู่นนี่ซองให้เนาะ วันนี้ก็สิลงผู้ ลงอัน เกี่ยวเข่า <coughs> ลงมาขอโทษ ลงเบิ่งลงเสอะเข่าก่อนบัดนี้เนาะ คือว่าสีแดดแดดออกแล้ว มื้อเช้านี่โอ้ยว่าสิบเกี่ยว ผัดอดบ่ได้บาดนี้ สิลงมัดเข่าพี่น้องบาดนี้ มาแล้วเนาะ สิมามัดเข่าหน้าค่อย กำลังสมัครคนมัดเข่า กำลังสิลงมัดเข่าพี่น้องไอ้มื้อนี้ ลงไปเบิ่งก่อนเมื่อวานนี่ฝนตกแห้งแห้ง อ่ากู้ มัดมัดเบิดมัดบ่เบิดมัดบ่ทัน เนาะ อ่าพอดีเอาขึ้นทันแต่ ตัวที่ว่า มัดแล้ว อ่าก้าวเห็นมืดกับขึ้นมาเนาะมื้อนี้ก็จักสิตก ตกหรือบ่แหละพวก คือมีอีกลายซ้ำพี่น้องเอ้ยว้าตะ เพราะว่าบ่เนาะสิฮอดขวบสิตกมาอีกบาดนี้ ตกก็ตกก็ลงปีนมันก่อน ลงมึงก่อนจะว่ามาเขาเปลือกไว้อยู่ปะจัก อ๋อ ตะ นี่บอกเขาหมอในเฮียเมื่อวานนี่ได้ ป้าหายนี่ <laughs> บอก โอ้เป็นไปซังอันนี้ ป้าลมเมื่อวานนี่ได้นี่ เข่าปัดเข่าขี้ได้เข่าห้าง มันหลุดมาเตอะเนาะ ลงมังกรพี่น้องเลยเนาะ เลาะเบิ่งทงไห้ทงนา พาเปิดพาเบื่อกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ยว่าสันเห็นยามใดมีแต่นั่นวะเนาะ อ้าบวงเข่ากำ อืม เข่ากำกาดำค่อย อ้าเตอใครในบริเวณน้ำเนาะ ไว้ตามคันนาลงอันมัดตัวนั้นบริลายแล้ว <coughs> เข่ากำกับพี่น้อย บริหัดเครื่องให้ กาดเจ็ดมัดหนึ่ง ลงเบิ่งทางลุมก่อน มัดเอาตัวทางลุมก่อนจังสีอัน มามัดตัวนี้เอาขึ้นเลย เขากำ ใส่น้ำก่อน โอ้ยฝนตกมาเดียวนะกา น้ำก็จักมาแต่สิได้ ใส่โตะก่อน อ่าก่อนสิไปมัดนี่ก็ต้องใส่ก่อน ใส่ตอกให้มันอ่อนเฮามัดอย่างสบาย ต้องใส่น้ำก่อนพี่น้อง ไปมัดเข่าบาน ลงมัดเข่าผักปิ้น อ่าถ้าว่ามัดบางถ้าว่ามันแห้งก็แม่น สิได้กู้เลย ถ้าว่ามันบ่แห้งก็แม่นสิได้ ตากไว้เพิ่น ว่าบ่สิตกลงมาเนาะผู้ท้องฟ้าพี่น้อง อุ้ย ท้องฟ้าคือ ที่เมฆหลายแท้นี่ อันนี้นี่สิเป็นข้าวกลาง ข้าวกลางนี่ฮะกำลังพอดีพอดีเมา ยังบ่ออกยังบ่แก่เนาะ ข้าวกลางเพิ่นเอิ้นว่าข้าวพันสิบเอ็ด แต่บ่งาม พันสิบเอ็ดก็ อันนี้นี่ข้าวเจ้า ข้าวเจ้าให้เดียวนี่แหละพี่น้อง งามได้ข้าวเจ้าเลย อ้าคักอยู่เนาะ บ่ได้ใช้ข้าวเจ้าจักเถื่อ งามคักก็ดี ข้าวเจ้าหอมมะลิ เอา เอากาบนะแต่น้ำ อ่า หน้าหมู หน้าเจ้าของหมูมี เป็นจังไดจักว่า อยู่อ่า ใส่ข้าวพิษพี่น้องเนาะ คิดว่าข้าวกลาง บัดมาใส่แบบเป็นข้าวดอ ให้แบบให้อ้างจักว่าแมบน้ำอยู่ปะจ๊ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดกรรม เฮาเฮ็ดพร คันว่าเฮ็ดกรรมนี่ยังว่าใครในในนึงเนาะ นี่เฮาประเทศพรมานี่ อ้าเจ้าจักสิว่าจังใด <laughs> ลงมามัดเข้า เมื่อวานนี่คนได้งานน้อยหนึ่ง งานหนึ่งเมื่อวานนี่ วันนี้มัดเบิ่งคาดว่า มันแห้งก็สิได้เอาขึ้นเลย โอ้ยข่าวหน้าข่อยยัง หลายเด้อพี่น้องเลยเนาะ สมัครคนมาเกี่ยวข้าวบาน คือข้างสูงอยู่เนาะ แต่ว่ามันสิแห้งอยู่บ่
เป็นเรื่องนะ
บ่แห้งเนาะ
ไม่เห็นกันเลย
หากแต่ว่าเฮาเฮาตากไว้เนาะ
อืม มัดแล้วก็ข้างแล้ว
อ่ะลงไปมัดข้าวก่อนบัดนี้พี่น้องเลย เนาะ มัดข้าววันนี้ บ่แห้งคักปานใด มันสิแห้งแล้วได้ฝนตกเมื่อวานนี่แห้งก็แห้ง ให้แน่แต่ตัวเพื่องสูงเนาะ มันตัวเพื่องต่ำเนาะ ตกก็ตกแท้ตกว่าฝนก็ดิ บ่เลยคนดอกมันนี่เบิ่งคักละ
เนาะ ข้างระวังเด้อบ่ให้มันตกเด้อ
คันคันว่าเฮาบ่มัดไว้นี่ค่ะ มันสิมันแห้งบ่แห้งเนาะ อันนี้ มัดตากไว้ น่าอาศัยจะเป็นขึ้นหน้าข่อยอยู่บ่นี่เนาะ พี่น้องเอ้ย ใส่ถุงมือกัน หน้าหมูกะ อ่าเขาเปียกลายอยู่บ่ หน้าเขาปะตึก งานรถ ตอกเบิดก้อนเมื่อวานนี่ ลงมามัด มันตอกว่าเบิดโก แต่ว่าสิเปียกเป็นพรมันมัดแน่จักแล้ว มัดเข้า เกี่ยว บ่แห้งเนาะ
นี่จะกินน้อยนี่นะ
ฮะ
จะกินน้อยจะนี่นะ
ผลแห้งเนาะ กานั่นนะวะ มัดตีนไว้ เพื่อ อืม มือลงมาเกียร์แล้วกะ คนขึ้นเลย ที่ฝนตกแล้วฮะมาแรงเนาะ
อืม
ตกอีกก็แห้งเนาะ เดี๋ยวผลเราไปมาเขาเปลือกมาตีกัน ท่อพรมันใหญ่ปานใดเลย
อืม
ค่อยเนาะเข่านี่เนาะ
เหยียบเข้าอยู่ นายอยู่จะไปรถน้อยโอ้ยเหยียบค่ะ
โอ้ยอยู่ดิ มัดได้ก็ตีแบบนี้ แห้ง ตกลงมาใส่มือแดงอีกอะเรียบร้อย
บ่จักสิเว้า อืม เรื่องของเขาแหละมันเน่าบดให้แล้วเจ้าพอฝนตกเลยเนี่ย
แม่น
อยากอยากห้องอยากให้เฮ็ดหยังบ่ได้ พอฝนมันตกแล้ว
เออคันเฮามาแต่นั่นพุ่นจักว่าแห้งจัก คันเฮาเฮ็ดเป็นกรรมเพราะเอาขึ้นอยู่เนาะ
อืม
มีหยังบาดนี่ บ่ มันบอกบอกแฟกมาแล้วบาดนี่
มายามมายาม
มายามชื่อบ่
อืม
ยามก็ยามชื่อได้เหยอย่าเฮ็ดยามมาแห้งได้เหย ก็ล็อกบอกแฟกมาเนาะ ตกใจได้เหรอเนาะ
โต เดี๋ยวเขานึกว่าบังละ
มันยังบาด
ผล
อ้าโต
มันมาอีกแล
มันมาอีก้แล้วพี่น้องเอ้ย
ว
มานี่โห มา มาพร้อมสายฝนบาดนี่ อือฮึ เฮ็ดจังไดล่ะบาดนี่ สิมาต่อหรือพ่อสำนี่
ก็เฉย
สิต่อเซย <laughs> ว้าวบงได้ฝนมาแล้วว่าแต่ฝนบ่ตก ว่าอยู่นะคือขี้เมฆนั่นแท้ว่ะ เพราะว่าบงได้ฝนห้ำเมื่อวานนี่นะ ให้บงไง ลงมาเสือลงมามันหากได้ซ้ำนี้ สู่ต่อเลยเพิ่นว่า มันมาเยี่ยมไปซื้อเนาะ บ่แห้งปานใดแล้วว่าหน้านั่นแห้งเต็กผู้ แล้วกองข้าวใส่ให้หน้าเลย เราบ่เห็นญาติไปสร้าง อืม อืม ทางใต้พุ่นบัดแจ้งใด บัดทางเหนือพี่ตี้บัดนี่ผู้ ถ้าผ่านไปแล้ววันนี้มายังว่าผ่านไปอยู่ ตรงนี้ เอามันสิเศร้าอยู่บ่นี่บ่เศร้าก็มัดเด้นบ่ <laughs> บ่เศร้าก็บ่ได้โซ่พุ่นว่า อ่าโอเคสะพี่น้องเอ้ยเนาะสิลงมัดเข่าก่อนแล้วก็สิได้โจ้คลิปลงเพียงเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ยฝนตก เพราะว่าเฮาอาจสิถ่ายคลิปบ่ได้เนาะย่านกล้องเปียกโดยขอบคุณขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อเนาะเป็นกำลังใจให้สาวแก้วในเด้อพี่น้องเอ้ยโดย สู้ๆไปน้ำกัน โอเคฝนตกกะแข้งน้ำหมอแกงกะลอยคือเพิ่นเว้า